เรื่องของจุดที่ให้บริการพี่น้องประชาชนอำนวยความสะดวกต่างๆในเรื่องของการเดินทางนะคะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีนี้คุณณัฐมน
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะเป็นช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีการเดินทางสัญจรไปมาประชาชนก็จะใช้รถใช้ถนนกันเป็นจำนวนมากนะคะทางด้านของผู้ว่าราชการในหลายจังหวัดค่ะพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจหลักแล้วก็จุดอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุทางถนนค่ะ ที่จังหวัดตากนะคะนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดตากพร้อมด้วยนางวันฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากนายวัฒนาสาครหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตากนายอำเภอแม่สอดนายอำเภอพบพระนายอำเภอแม่ละมาดและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องออกตรวจเยี่ยมจุดอำนวยความสะดวกและบริการประชาชนในห้วงของเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากและคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมจุดตรวจที่ห้วยนกแลหมู่ที่เก้าตำบลช่องแคบอำเภอพบพระค่ะแล้วก็จุดตรวจหลักที่บ้านพระธาตุหมู่ที่เก้าแล้วก็จุดตรวจบ้านห้วยหินฝนหมู่ที่หกที่อำเภอแม่สอดนะคะ รวมถึงจุดตรวจป้อมตำรวจสายตรวจแม่จะเราปากทางเข้าหมู่บ้านหมู่ที่ห้าจังหวัดตากเพื่อติดตามการดำเนินการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยโอกาสนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากเองก็ได้มอบน้ำดื่มนมกล่องกาแฟรวมถึงอาหารสำเร็จรูปเจลแอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัยให้กับ ท่านผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเช่นเดียวกันกับที่อำเภอพบพระค่ะทางด้านของนายแพทย์ภานุมาศ ยานเวชกุลผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่สองพร้อมด้วยนายแพทย์วิทยาพลศรีลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากพร้อมกับคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากได้เยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจบุคลากรที่ปฏิบัติลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขนะคะหรือว่าที่เรารู้จักกันก็อสมประจำด่านชุมชนในพื้นที่ของอำเภอพบพระจุดตรวจหลักบ้านห้วยนกแลจุดตรวจหลักคีรีราชในการนี้ได้มอบหน้ากากอนามัยสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็ถุงมือยางอนามัยพร้อมทั้งมอบนโยบายการปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านเพื่อเตรียมความพร้อมด้านการตอบสนองหลังการเกิดอุบัติเหตุในการปฏิบัติงานช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
ที่จังหวัดสุโขทัยนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะคะพร้อมด้วยนางกนกพรพันเทวีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุโขทัยนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจร่วมในพื้นที่ของอำเภอทุ่งเสลี่ยมจำนวนสองจุดแล้วก็จุดตรวจร่วมในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกอีกจำนวนหนึ่งจุดด้วยกันพร้อมกับมอบสิ่งของน้ำดื่มแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้เจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจไว้เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่มีการเสียสละเวลาทุ่มเทแรงกายแรงใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยนะคะ ก็ในเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้พื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยก็มีการดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพเป็นการช่วยลดความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนพร้อมกับอำนวยความสะดวกในการใช้รถใช้ถนนให้สอดคล้องกับการสภาพการจราจรควบคู่ไปกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางนี้ทางด้านของจังหวัดสุโขทัยเองก็มีการตั้งจุดตรวจร่วมจำนวน ยี่สิบสอง จุดแล้วก็ด่านชุมชนอีกจำนวน สองร้อยแปดสิบเจ็ด จุดในพื้นที่ทั้งเก้าอำเภอของจังหวัดสุโขทัยค่ะในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะพลตรีอดุลชมเย็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบสิ่งของแล้วก็น้ำดื่มให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำจุดบริการประชาชนในช่วงของห้วงเทศกาลสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีว่าที่ร้อยตรีปรีชาพลับน้อยปลัดจังหวัดนครสวรรค์นะคะพร้อมด้วยผู้บัญชาการหน่วยทหารในค่ายจิรประวัติส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมูลนิธิแล้วก็ภาคเอกชนในการร่วมตั้งจุดบริการประชาชนร่วมให้การต้อนรับที่สำคัญเลยที่จุดบริการสถานี ในตรงของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน แปด นครสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้มีการให้บริการพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในเรื่องของการดูแล ยวดยานพาหนะต่างๆนะคะการซ่อมแซมต่างๆให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็สามารถช่วยป้องกันและลดอุบัติเหตุในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ค่ะปิดท้ายกันที่จังหวัดพิจิตรนะคะนายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยพระราชสิทธิเวทีเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจบริการประชาชนด่านชุมชนแล้วก็ได้มอบอาหารเครื่องดื่มเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะในเขตพื้นที่อำเภอเมืองที่จุดบริการประชาชนตำบลท่าหลวงแล้วก็บริเวณวงเวียนบึงสีไฟตำบลในเมืองเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะในการอำนวยความสะดวกแล้วก็ป้องกันรวมถึงลดอุบัติเหตุทางถนนระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเองท่านได้เน้นย้ำการกวดขันวินัยผู้ใช้รถใช้ถนนให้สวมหมวกนิรภัยคาดเข็มขัดนิรภัยและไม่ให้ผู้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขับขี่ยานพาหนะเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ลดการเสียชีวิตค่ะ